ศิลปินสังกัด จี เอ็ม เอ็ม มิวสิค รวมหัวใจส่งต่อพลังความรักดีๆ เพื่อเด็กไทยไร้ เอส เอ็ม เอ ไมค์ ภิรมย์พร หญิงลีศรีจุมพล จาสิงห์ชัย และหนามเตยไทยดอนมิวสิกศิลปินสังกัด จี เอ็ม เอ็ม มิวสิค รวมพลังดีเจอั๋นภูวนาถ และดีเจโบธนากรดีเจเอไทม์พร้อมด้วยสองนักแสดงสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี เอิร์ธพิรพัฒน์และมิกซ์สหภาพ ร่วมรณรงค์โครงการ รักแท้ดูแลถึงยีน จัดโดยโรงพยาบาลศิริราชร่วมกับมูลนิธิโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง เอส เอ็ม เอ และรณรงค์ให้ประชาชนเข้ารับการตรวจคัดกรองพาหะโรค เอส เอ็ม เอ เอส เอ็ม เอ Carrier Screening ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านซึ่งโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงชนิด เอส เอ็ม เอ เป็นโรคหายากที่เกิดจากความผิดปกติของกรรมพันธุ์ในยีนด้อยโดยส่งต่อจากยีนของพ่อแม่ที่เป็นพาหะโรคสู่ลูกทำให้ผู้ป่วยไม่สามารถเคลื่อนไหว ได้เหมือนคนปกติทั่วไปส่งผลให้ขาดโอกาสต่างๆในสังคมและเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญของการเสียชีวิตในทารกและเด็กเล็ก ไมค์ ภิรมย์พรเปิดเผยว่าเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังวางแผนมีลูกไปตรวจ เอส เอ็ม เอ ที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน เพื่อวางแผนครอบครัวได้อย่างมั่นใจ ปลอดภัยจากโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง เอส เอ็ม เอ ซึ่งเป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมจากพ่อแม่ที่เป็นพาหะสู่ลูก หากคุณพ่อคุณแม่รู้ก่อนก็จะสามารถป้องกันได้ครับ เพราะรักแท้ต้องดูแลถึงยีนเพื่ออนาคตของเด็กๆที่สดใสและมีสุขภาพแข็งแรงครับ หญิงลีศรีจุมพลเปิดเผยว่าโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงชนิด เอส เอ็ม เอ เป็นโรคหายากทำให้ผู้ป่วยไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ปกติ ซึ่งอาจทำให้ขาดโอกาสหลายๆ อย่างหรืออาจเสียชีวิตตั้งแต่เป็นทารก โดยสามารถปรึกษาและตรวจคัดกรองพาหะโรค เอส เอ็ม เอ ได้ที่หน่วยวางแผน ครอบครัวและอนามัยเจริญพันธุ์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลรู้ก่อนป้องกันได้มาร่วมสร้างสังคมไทยไร้ เอส เอ็ม เอ ด้วยกันนะคะ อันภูวนาถเปิดเผยว่าในเด็กทารกทุกๆ หนึ่งหมื่น คนจะพบเด็กที่เป็น เอส เอ็ม เอ จำนวนหนึ่งคนและเป็นโรคที่ส่งต่อทางพันธุกรรมจากพ่อแม่ได้โดยไม่รู้ตัว แต่ เอส เอ็ม เอ ป้องกันได้โดยการตรวจ เอส เอ็ม เอ Carrier Screening ที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน การตรวจเพียงครั้งเดียวสามารถเปลี่ยนชีวิตของเด็กคนหนึ่งได้เลยครับ มาร่วมกันดูแลให้คนที่เรารักและห่วงใยปลอดภัยจาก เอส เอ็ม เอ กันนะครับ เอิร์ธและมิกซ์เปิดเผยว่า โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง เอส เอ็ม เอ เป็นโรคทางพันธุกรรมที่พ่อแม่มีโอกาสหนึ่งในสี่สิบคนเป็นพาหะของโรคและอาจส่งต่อโรคสู่ลูกได้ แต่เราสามารถที่จะป้องกันได้ครับ ด้วยการตรวจคัดกรองพาหะโรค เอส เอ็ม เอ ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านมาร่วมสร้างอนาคตที่ดีให้เด็กๆไม่ต้องเผชิญกับ เอส เอ็ม เอ ด้วยกันนะครับสำหรับผู้ที่สนใจสามารถศึกษาข้อมูลและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ข้อมูลการคัดกรองพาหะของโรค เอส เอ็ม เอ เอส เอ็ม เอ Screening Call Center โทร ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า ห้า เก้า เก้า หรือหน่วยวางแผนครอบครัวและอนามัยเจริญพันธุ์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลเปิดให้บริการเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาโทร ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า สี่ เจ็ด สาม หก แปด